ในที่สุดเราก็มาถึงวันที่สามเลยครับเซิร์ฟนี้ก็ยังอยู่รอดนั่นเองนะนี่ไม่อยากจะเชื่อนั่นเองครับว่าเราจะรอด ตอนนี้ก็ มีคนเดินอยู่ข้างล่างสองคนนะ ตามอยู่ครับตอนนี้คือยังเนียนอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นใครกัน วิ่งไปทางบ้านเราอยู่นะ เน่มาหลายชื่อไงน่าจะเป็นแค่ตัวนอนด้วยครับแถวนี้ เอาละไง เจอบ้าน บ้านบอดเกิดล่ะ หรือว่าเป็นบ้านคนกัน เมื่อกี้ผมไม่เดินมาทางนี้ไง นี่อย่าบอกว่ามีคนมาสร้างตรงนี้นะ ใกล้บ้านเราเลยเนี่ยเว้ย พวกนี้มันวิ่งไปทางบ้านนี้แหละครับ บ้านมันอ่ะ เฮ้ยบ้านบอทนี่หว่ากำลังย่อยแล้วเนี่ย ใช่เปล่าวะ หรือว่ามันเป็นทรงนี้อยู่แล้ว เหมือนจะเคยเรทด้วยนะบ้านทรงนี้เนี่ย มาเกิดแถวบ้านเราเลยครับ ไปไหนแล้วพวกเมื่อกี้สองคน พวกฟาร์มเหรอ แน่ยังชุดหนังอยู่เลยครับพวกนี้ อะไรกัน เพิ่งลงเหรอ เฮ้เดี๋ยวมาเล่นบ้านบอดกันแฮปมันก็ มาอยู่ใกล้บ้านเราพอดีไง บ้านนี้ผมก็จำได้อยู่แฮปเหมือนกับที่เคยเรทนะทรงนี้แล้วก็ กรอบก็เยอะด้วยนะ เดี๋ยวต้องจัดแฮป อะไรของพวกนี้ปะเนี่ย ของก็ไม่ค่อยมีอะไรนะมีคนเบา คนอื่นก็ไปปืนหนักกันหมดละ ไม่เหตุจะรอดไหมเนี่ยพวกนี้ ได้เวลาที่เราจะเจาะเลยครับนี่ตรงนี้เลย อันนี้แค่เอาแค่ของนะเพราะว่า มันมีเป็นไฮไง แน่ กล่องก็เยอะแต่บิวก็อยู่ในห้องไฮนี่นะ ผมก็เคยเรทเลยไง โอ้ คิว บี อยู่ ใช้ได้
Nice.
มาไล่ดูของกันครับ เผื่อชุดไฮมันจะโผล่มาไง มีโอกาสด้วยนะผมว่า อ๋อมีมีแต่ของเหล็กนะ หลายกล่องอยู่นะ นี่ กล่องนี้กล่องยา เอ๊ะ นี่แหละครับของบ้านบอท เราได้เพิ่มเลย ไปเดี๋ยวให้เพื่อนเก็บนะตอนนี้ก็ ของก็เยอะแล้วในตัวผมเนี่ย ไปลงเก็บเลยเพื่อน ชั้นสองมันก็มีเต่านะแต่ว่า เราไม่ได้บิวไงมันอยู่ในห้องไฮเนี่ย ต้องรอย่อยเลยครับบ้านนี้ เพราะว่ามันใช้ ซี โฟร์ ไงจะเอาไฮเนี่ย ใช้ไดนาไมต์เดี๋ยวมันไม่คุ้มนั่นเองครับ เพื่อนเก็บหมดแล้วเหรอ ไปดีกว่าครับเดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะแล้วก็ ค่อยมาหาจัดการต่อนั่นเองพวกนี้ นี่ ฟาร์มไปยาวๆนะครับวันนี้ มาทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้อนรับแล้วตอนนี้คือรัสเซียมันเคลื่อนไหวเลยนะนี่ คือบ้านที่ผมไปเรดมันก่อนหน้านี้เนี่ยมันจัดเลยครับ มาแน่นอนนี่ พวกนี้มันเรดไว้ คือบ้านที่ผมไปเรดมันก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็ไปยึดคืนแล้วมันเรดคืนนะนี่โคตรเอาว่ะ เดี๋ยวผมก็จะสร้างแคมป์แถวนี้ก่อนนะเดี๋ยวมันมาแน่นอนนะผมว่านะ พวกนี้มันเรดไวไง เรดต่อเนื่อง นี่แหละแคมป์ผมนะ เดี๋ยวผมก็จะแอบในนี้เลยครับรอมันมานะ นี่เพราะว่าพวกนี้มันเยอะไง ตอนนี้คนในบ้านผมก็ คอนกันสองสามคนเองครับเนี่ยชิบหายละ แต่ก็ต้องรอดแฮปเรา เน่ ตอนนี้เริ่มมีคนมาแล้ว แต่ก็ ไม่รู้ว่าเป็นพวกมันเปล่านะ ดูดิ สร้างแคมป์แถวนี้ละ รู้ว่าเป็นตัวสำรวจของมันกันนะ แต่ก็ปล่อยดูไปครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาจริงเปล่านะ ของก็เยอะครับที่บ้านมันนะก็เสียดายว่ะ มันไปเอาคืนไงผมก็ไม่ได้ย้ายกลับบ้านนี้นะ เพื่อนไปไหนไปเนี่ย เอาของหนีล่ะใจเย็น เฮ้ยดูตัวข้างหน้าดิ อันนี้มันมาสร้างแคมป์แถวนี้วะผมว่า มันมาสองบ้านเหรอวะ ไม่รู้ว่าเป็นพวกไหนกันนะ แล้วก็รอดูนี่ก่อนแล้วกันแนบ ชื่อแปลกนะตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ เฮ้ย นี่นี่นี่มาส่องแคมป์เราเหรอ ไปไหนละ นี่ทุกคน ผมยังไม่ยิงมันนะตอนนี้คือผมก็ ทำว่าเป็นตัวเนียนก่อนนะเดี๋ยวมันจะรู้ไง นี่เดี๋ยวอยู่ในนี้เลยครับผมเนี่ย ไปวิ่งเล่นแถวบ้านเลยเฮ้ยหรือว่าเป็นแก๊งอื่นว่าจะมาจัดบ้านเราเนี่ย เฮ้ย ไม่เฮ มีเรียกซะด้วย เอาว่า มันมาป่วนเราหรือว่ายังไงวะเนี่ยตัวนี้ มาคนเดียวเองนะ นี่ ปล่อยมันไปครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว ส่องบ้านเราแน่นอนครับเนี่ย ไม่รู้มันจะเห็นผมอยู่เปล่านะตรงนี้เน่ไปละ อะไรของตัวนี้วะเนี่ย เอาเลยไง มาจริงด้วย เรียบร้อย โอ้โหชื่อเพียบ มาเป็นตี้ ปัดวิ่งมาทางผมแล้วเข้าทางเลยทีนี้ ร่วงไปหนึ่ง แตกไปสอง โอ้ดักทางผมแล้ว โอ้ยตัวนี้เจ็บละ แตกไปสาม อุ้ย โอ้โหแตกไปสี่ครับ โอ้โห โคตรสุดผมยังแตกไปสี่ว่ะแต่ก็ร่วงคู่นะตัวเมื่อกี้เนี่ยตอนนี้มันเหลือกี่ตัวละ โคตรเอาครับเป็นไงแผนดักเนียน บอกแล้วมันต้องมา ตอนนี้ตัวระเบิดมันก็น่าจะตกแล้ว นี่ มันวิ่งมาเก็บศพล่ะ นี่มีวิ่งมาแล้ว บินมาแล้ว มีเตียงอยู่แถวนี้ด้วย นี่ ไม่ยอมให้เก็บศพง่ายๆ โอ้ย หัวโผล่ล่ะ นี่ไง ชิบหายแล้วพวกมันนะมาวิ่งแจกระเบิดเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ ยิงบ้องมาแล้วเนี่ย ร่วงไปอีกหนึ่ง ตัวนี้มันเก็บของนี่หว่า น่าจะตายแล้วตัวนี้เมื่อกี้เนี่ย ต้องเอาให้หมดนะครับไม่รู้ว่าตัวระเบิดนี่ตัวไหนนะ เราก็ต้องดูดระเบิดมันมาก่อนนั่นเองครับ โดนไปสองนัด เอาว่ะ ตอนนี้น่าจะเหลือหนึ่งหรือว่าสองตัวแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้โหมันตั้งพื้นไม่ได้ว่ะเกือบแตก ฉีดยาไปครับ น่าจะเหลือแค่สองตัวเลยครับตัวที่ถือปืนนะ คนอื่นก็ยังมากู้ศพไม่ได้ครับ อยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวแล้วนะที่หินเนี่ย บอกแล้วว่าเราจะรอต้อนรับไงไม่เข้าทางเลย โอ้ยิงบ้องมาแล้วเนี่ย โดนไปนัดหนึ่งครับเอ้ย ยังเหลือกี่ตัวพวกมันเนี่ย ทำไมรู้สึกว่ามันเยอะจังวะ เฮ้ย ได้ปืนมาแล้วกระสุนหมดโอ้โหเกือบสวยเลยแก หมดแล้วล่ะ อ่ายังมีอีกเสียงหนึ่งแฮปเนี่ย เหลืออีกตัวแน่นอน นี่ไงแฮปเนียนปะ ไม่รู้ว่ากี่คนนะ ขอเนียนดูไว้ก่อน อันนี้เป็นแคมป์พวกมันเหรอ น่าจะเป็นพวกมันจริงด้วยครับบ้านนี้เนี่ย ร่วงไปแฮปไอตัวนี้ เกิดมาสามรอบเล่นตัวนี้เนี่ย จบเลยครับตอนนี้ก็ น่าจะได้ระเบิดมันมาเลยนะเดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่งครับ นี่บอกแล้วเซอร์ไพรส์พวกมันไงเมื่อกี้เนี่ย ไม่ตายปะโอเคพวกมันวิ่งแบบลงรถมาอย่างเท่เลยนะเมื่อกี้เนี่ย แต่ก็ ตายไปกันหมดแล้วครับ ยิงไป ไม่ต้องมาเก็บของ ตรงนี้มีของเหรอ โอ้นี่แอปยังมีของอยู่ เฮ้ย ยังมีปืนให้พวกมันเล่นวะ นึกว่าจะหมดละ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนดีกว่าวะแล้วก็ได้ปืนมาอยู่นะ ระเบิดนี่คือไม่รู้ว่าอยู่ไหนเพื่อนก็น่าจะเก็บไปเลยครับเนี่ย เฮ้ครับ โคตรเอา พวกมันก็จบเราไปแล้วนะไอ้พวกรัสเซีย มาบุกบ้านเราหลายรอบมากแล้วเนี่ย เก็บไหนวะเนี่ย เซตกระดูกเต็มบ้าน เดี๋ยวไปเล่นบนบ้านต่อดีกว่านะ นี่ เมื่อกี้ได้บวกสุดชีวิตเลยครับได้มาสี่ตัว เมื่อกี้นี่มันมากี่ตัววะ ห้าหรือว่าหกตัวนี่แหละนะก็เยอะอยู่นะทุกคนเฮ้ยออนกันอยู่แค่สามคนเนี่ยบ้านผมเนี่ย คนอื่นก็ไปกันหมดเลยไง เราก็ วางแผนไว้ก่อนแล้วเนี่ย ร่วงไป หาระเบิดเลย เอ๊ะ น่าจะแตกหมดเลยนะตัวเรทมันนะ เพราะว่ามันวิ่งลงมาทีเดียวไง เฮ้ย นี่เพื่อนมันเจอเลยครับ สวยเลย นี่ครับ เราได้ระเบิดมาเลยนะ โอ้ พวกไหนวะ ยังมีมาครับพวกมันเนี่ย มันนึกว่าจะมีของให้แบบให้มันเก็บไปเล่นนะ บอกแล้วว่าเก็บเรียบ มีรถหุ้มเกราะด้วยครับในเมืองนะ มันขับมาอีกแล้ว พวกนี้มันชอบไปแลกไง นี่ รีเลือดไปครับ บอกเลยว่าถ้ามันขับรถมาแบบนี้นี่คือแบบสูตรเดิมเลยนะ มันคือมันไม่เข็ดไง มา บอกแล้วว่า สูตรเดิม ตอนนี้คือผมก็เอารถมันไปทิ้งในน้ำนี่กี่คันเลยวะ น่าจะหลายคันมากเลย มันก็ รอบแรกนี่คือรถหุ้มเกราะนะ รอบสองก็ไอ้รถหมาศึก นี่ อันนี้เป็นคันที่สามแล้วรถหุ้มเกราะ โคตรเอา มันก็แลกหมานะทุกคน มันก็ไม่น่าจะไปกดคราฟนะ เพราะว่ามันมีคนไปแบบ ไปแลกไง เห็นใน trade zone รถหายเนี่ย น่าจะเป็นคันนี้แหละครับ นี่เสียหนึ่งเหรียญ ก็สองเหรียญเลยครับ ก็สองคันไง อยู่ในน้ำ ไปเลย เดี๋ยวไปทิ้งในน้ำแนบเนี่ย รถเก่าที่ผมทิ้งเนี่ยมันก็มายิงทิ้งเลยนะ หายเลยในน้ำเนี่ย นี่ เอามาแทนที่ ชอบนักขับรถมา นี่แหละครับ พวกมันเรทแบบไม่สร้างแคมป์เลยนะพวกนี้เนี่ย โคตรห้าว โอ้โห นี่เลยครับ โอ้โหไดนาไมต์เป็นแถว ซีโฟสามสิบกว่า โคตรรวย ไม่งั้นบอกแล้วว่าเละแน่นะบ้านเราเนี่ย โอ้ยเพื่อน นี่ไง มีคนมาบ้านเราเหรอ จะต่อบ้านเติมซะหน่อยครับเนี่ย เดี๋ยวบ้านเราไม่รอดเนี่ย คนก็เริ่มจะมาบุกหลายคนแล้วเนี่ย อยู่ซี่เองครับตัวนี้ ไม่รู้ว่ามากี่คนนะ นี่ อยู่ซี่ ของจริงเลยทีเดียว มันยิงพวกรัสเซียว่ะเอ้ยพวกนั้นบุกมาเหรอ เอาว่ะ มีผู้ใช้วิชามาอีกแล้วเนี่ย แล้วก็ชื่อพวกนี้ก็มาอีกนะ ยังไงล่ะเนี่ย ไปดูศพผมก่อนครับเมื่อกี้เธอตายตรงนี้เหรอ อ่ายังอยู่ดีครับ โอ้โห ไม่เล่นเลยครับกับมันเนี่ย นี่ อุตส่าห์ดันเข้าไปหาครับโดนซะให้ มันไปแล้วเหรอ แถวบ้านก็พอเล่นได้อยู่นะเพื่อนมันก็อยู่บนบ้านไง เดี๋ยวสร้างแคมป์เล่นตรงนี้ดีกว่าวะ นี่ครับเอาที่ยิงตรงนี้เลยนะ เฮ้ย คิว บี ครับ ยิงมาจากเกาะเลยนะ ยังไงกันล่ะเนี่ย ดูดิยังยิงมา ไกลขนาดนั้นเลยครับโคตรเอาตัวนี้ อยู่ไหนของมันวะ นี่ครับ โอ้โห ปล่อยให้มันยิงไป นี่ตั้งบิวไว้ด้วยครับเนี่ย ผมก็ จะทำจุดยิงตรงนี้เลยครับ นี่ โปรมันจะได้ยิงเราไม่ได้ไงครับเราอยู่ในนี้ไง ใส่กรงไว้ด้วยครับผมก็มีกรงอยู่นะ นี่ครับ เรียบร้อยเลย ใครอยู่ข้างนอกวะเนี่ย นี่ครับ ผู้ใช้วิชาอยู่ข้างหน้าเลยนะ นี่ ดูดิ เดี๋ยวมาดูมันยิงดีกว่าว่ะ เราก็แอบอยู่ในนี้เลยครับ ดูดิทุกคน คือถ้าผมจะลุกไปนี่มันจะยิงทะลุเปล่าวะ ส่องดูก่อนแล้วกันครับ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เมื่อกี้ชื่อมันขึ้นตายครับ มันโดนคนยิงนะ แต่ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยทุกคน ยังไงกันล่ะเนี่ย มันหายไปแล้วครับ เฮ้ย อ่า นี่ครับศพอยู่ตรงนี้ มันโดนแบนไปเหรอ อาจจะเป็นไปได้ครับเนี่ย แบนแล้วก็มันตายไง ไหนแล้ววะ นี่ไงครับ โอ้โห หลายกระบอกแล้วปืนในศพมันนะเฮ้ย โอ้โห อย่างรวยแล้วโปเนี่ย แต่ก็ตายไปแล้วครับโดนแบน เฮ้ยก็ว่าอยู่ครับว่าทำไมแบบ ไม่ได้ยินเสียงปืนแล้วก็มันตายนะ นี่ ของเต็มตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ของมาครบเลยนะ จากคนที่มาบุกบ้านเราเนี่ย อย่างรวย บ้านก็เล็กด้วยตอนนี้เนี่ย เก็บไปเลย กระสุนปืนนี่เต็มกล่องเลยนะผมว่าเนี่ย ดูดิ นี่ตอนนี้คือกันบ้านแค่สามคนนะ แต่ก็ยังรอดมาได้ครับเนี่ย ไอ้ เก็บไปครับ นี่ก็ต้องต่อเติมบ้านด้วยครับเนี่ย ชุดกระดูกก็เริ่มเยอะแล้วผมว่า เอาไปทิ้งดีกว่านะ น่าจะไม่ใส่แล้ว ใส่แค่เซตเหล็กนะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ นี่ก็ถือว่าเดือดเอาเรื่องอยู่นะ ก็โดนรัสเซียมาบุกบ้านเนี่ย แต่ก็ดีครับที่เรารู้ทันไง นี่ก็เลยแบบกันบ้านได้ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับ ยังไงก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละ
Ooh, you so obsessive, send another desperate message. On your knees, I got you begging. I forgot I meant to mention, yeah. You ain't nothing when you tryna be slick. You ain't nothing but my hounding ass bitch, yeah.